สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่ไหมช่องพอพาเพลินนะคะ วันนี้พี่ไหมจะพามาทำวุ้นลอดช่องนะคะ ทำยังไงเดี๋ยวไปเริ่มกันเลย อันดับแรกก็ เราก็จะผสมวุ้นกับน้ำนะคะ ตักผงวุ้น1ช้อนโต๊ะ นะคะ แล้วก็ คนๆให้เข้ากัน แล้วก็เราก็จะพักทิ้งไว้สักประมาณ 5-10 นาที เพื่อที่ว่าจะให้วุ้นเขาอิ่มตัว เวลาวุ้นแข็งตัวแล้ว จะได้ไม่ เวลาเอาออกมาข้างนอกแล้วจะได้ไม่เป็นน้ำอะค่ะ สังเกตเห็นว่าถ้าวุ้นไม่อิ่มตัวก็คือถ้าเราปล่อยวุ้นทิ้งไว้ในอุณหภูมิข้างนอกอย่างเงี้ย วุ้นเขาจะมีน้ำที่เยิ้มอะค่ะ แล้วมันจะไม่อร่อยเนาะ เสร็จแล้วถ้าครบแล้วเราก็ เปิดไฟได้ เปิดไฟ ในขณะที่เราเปิดไฟก็คือเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าผงวุ้นจะละลาย หรือจนกว่าน้ำจะเดือด นะคะ ถ้าน้ำเดือดก็ถือว่าใช้ได้ก็คือผงวุ้นก็ละลาย ถ้าวิธีการสังเกตก็คือถ้าเราตักเอาช้อนตักขึ้นอย่างเงี้ย มันจะเป็นเม็ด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 ติดตามทัพพีอยู่ นะคะ ก็เราก็ต้องต้มไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วก็ คนไปเรื่อยๆค่ะ รอให้เขาเดือด นะคะ พอทีนี้พอ เดือดแล้วเริ่มเดือดแล้วก็เราจะมาใส่น้ำตาลนะคะ จะใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลอยู่ที่1ถ้วยตวงนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ คนไปต้มไปจนกว่าน้ำตาลจะละลาย สังเกตว่าเวลาใส่น้ำตาลแล้วเนี่ย ถ้าเราต้มไปเรื่อยๆ น้ำตาลเริ่มละลายแล้ว วุ้นก็จะเป็นสีใสๆ เป็นน้ำใสๆแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ต้มไปจนเดือด เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่กะทินะคะ เวลาใส่กะทิก็คือให้ค่อยๆเท เวลาเทก็คนไปด้วย นะคะ ค่อยๆเท ค่อยๆคนไปเรื่อยๆเวลาเราต้มกะทิเนี่ย เราจะไม่ปล่อยให้กะทิเขาเดือดนะคะ เพราะว่าถ้ากะทิเดือดแล้ว กะทิจะแตกมัน มันจะทำให้ตัววุ้นของเราเนี่ยไม่สวย นะคะ เราก็คนไปเรื่อยๆ เอากะแค่ว่า พอเดือด ไม่ต้องให้เดือดจน เดือดมากอะค่ะ อันนี้คือเอาเดือดแค่นี้พอเนาะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ พอเราเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวใหม่ ก็จะเพิ่มความหอม นะคะ เพิ่มความหอมของวุ้นโดยการ แต่งกลิ่นนิดนึงนะคะ ในที่นี้ก็คือเดี๋ยวใหม่จะใช้เป็นตัวของวินเนอร์กลิ่นมะลิเหมือนเดิม นะคะ เดี๋ยวเราคนไปสักพักหนึ่งก่อน เนาะ ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวหยิบ วินเนอร์แป๊บหนึ่ง ก็ในการใช้ของวินเนอร์ก็จะใช้ไม่มากนะคะ ใช้แค่นิดเดียว เห็นไหมคะ ไม่ได้ใช้เยอะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะแล้วมันจะฉุน เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนิดนึงค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วทีนี้ เราก็พัก ส่วนของวุ้นไว้ก่อน เราก็จะมาเท ในส่วนของ ลอดช่องนะคะ ตัวนี้ไหมไม่ได้ทำในพิมพ์นะ ไหมทำใน ชามสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็จะเอาลอดช่องลงไปก่อน ลอดช่องตัวนี้คือเราไม่ได้แต่งเติมอะไรนะคะ เพราะว่ากะทิกับวุ้นที่เราทำเนี่ย เขามีความหอมของกะทิอร่อยดีอยู่แล้ว นะคะ ไหมแนะนำให้ใช้กะทิของอร่อยดีนะคะ เพราะว่ามันจะเพิ่มความหอม เสร็จแล้วเราก็ตักวุ้นลงไปเลย นะคะ ตักให้เต็มนะคะ ตักวุ้นให้เต็มเลย ตัวนี้เราทำกินเองทำขายได้หมดนะคะ แล้วเราค่อยเวลาทำขายเราก็ค่อยมา ตัดแบ่งเป็นชิ้นๆเอาก็ได้ เห็นไหมคะ คนให้เข้ากันนิดนึง สังเกตว่าจะมีฟองนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมา ค่อยๆตักฟองออกเพื่อไม่ให้ เพื่อให้หน้าวุ้นเนี่ยมันน่ากินเนาะ ตักฟองออกก่อน ค่อยๆตักออกนะคะ แต่ถ้าทำกินเองไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าทำขายก็แนะนำให้ตักฟองออกก่อน นี่คะ อันนี้ฟองเยอะนิดนึง เสร็จแล้วทีนี้ เสร็จแล้วเราก็จะนำไป แช่ตู้เย็น หรือไม่ใครจะปล่อยทิ้งไว้หรือเอาพัดลมเป่าให้วุ้นเซ็ตตัวก็ได้ แต่เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวไหมเอาไปเข้าตู้เย็นก่อนนะคะ เพื่อจะได้เร็ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอวุ้นเซ็ตตัวแล้วเป็นยังไง เห็นไหมคะ พอเซ็ตตัวแล้ว น่ากินมากๆเลย ตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการแบ่งชิ้นกันเลยนะคะ อาจจะแบ่งไม่ตรงหน่อยนะคะ แต่ว่าก็คือเดี๋ยวไปทำเป็นตัวอย่าง ให้ดูก่อนเนาะ เห็นไหมคะ วิธีการทำวุ้นลอดช่องไม่ยากเลย ใครมีอะไรสงสัยสอบถามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวสูตรเดี๋ยวไหมทิ้งไว้ท้ายคลิปให้เนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ ช่องพอพาเพลินของไหมด้วย เพื่อที่จะไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนในทุกๆคลิปนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะ นำวิธีการทำเมนูอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้อร่อยมากๆ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ไหมต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็สวัสดีค่ะ